สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับเรื่องราววงการบันเทิงเอเชียนะครับวันนี้แอดได้กริดดีนะครับมารีวิวซีรีส์ให้ฟังกันซีรีส์ที่จะรีวิวในวันนี้ก็คือสตรีหาญแห่งฉางเกอครับทั้งช่อง VTV นะครับที่แอดได้ติดตามก็เตือนไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะมี spoil เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก็ปิดไปได้เลยแต่ว่าสำหรับคนที่ดูแล้วก็มาเมาส์มอยกันในแบบฉบับของแอดนะครับถือเป็นเรื่องที่แอดเนี่ยเฝ้าติดตามมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วต้องการที่จะรับชมอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสาวกนะฮะเรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับของทางด้านเจ้าลู่ซือแล้วก็ตีลี่เหลือป่านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นอะไรที่โคตรรอคอยเลยพูดถึงเรื่องราวนะครับคือดำเนินเรื่องมาไวมากลีฉางเกอได้ออกท่องยุทธภพและเจอเรื่องที่โหดร้ายตั้งแต่ตอนที่2ครับท่านผู้ชมคิดเอาพ่อแม่สิ้นชีพทั้งหมดครับผมเองคิดว่าเฮ้ยเอากันแบบนี้เลยเหรอวะคิดว่าตอนนั้นน่ะนางเอกยังไงก็ต้องกลับมาฆ่าท่านอาแน่นอนเพราะว่าท่านอาเนี่ยเป็นผู้ที่ฆ่าท่านพ่อแล้วก็ท่านแม่แต่มันมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้กระจ่างในภายหลังนะครับโอ้หลี่ฉางเกอนี่ก็ออกเดินทางไปไกลนะครับไปยังเมืองต่างๆแล้วก็เจออุปสรรคมากมายแต่ที่แอดชอบที่สุดก็คือตอนที่ฉางเกอเนี่ยอยู่ที่เมืองซั่วโจวครับในฐานะอารักษ์หลี่ฉากที่เธอนั้นถวายหัวให้กับเจ้าเมืองที่ยอมพลีชีพตัวเองเพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชนชาวซั่วโจวนะครับคือฉากนั้นฉางเกอเดินออกมาท่ามกลางหิมะแล้วมือเธอก็ถือหัวของผู้ที่เธอเคารพมากที่สุดถือออกมาแล้วโอ้โหหิมะตกพอดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพลงเนี่ยเปิดขึ้นก็แบบโอ้โหเป็นเพลงที่อาจหาญแล้วก็รู้สึกร้าวรานไปด้วยเพราะอะไรเพราะว่านางเอกเนี่ยเพิ่งรู้ด้วยว่าสหายที่เขาคบอยู่อย่างอาจุนที่แท้ก็คืออาซิเลอร์ซุนที่มาจากทุ่งหญ้าและเป็นศัตรูกับดินแดนต้าถังของนางเอกด้วยนะครับซึ่งแอดดูก็บอกว่าเฮ้ยแบบนี้จะรักกันได้ยังไงครับเจ็บปวดนะเนี่ยแต่เหตุการณ์น่ะมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบตรงกงที่แบบโอ้โห ตรงกงนี่เอาคืนยากก็คิดทางออกอยู่ว่าทางออกของตรงกงคืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยถึงตรงกงแต่ว่าตอนนี้เราคุยถึงฉางเกอนะครับจึงคิดในแง่ดีครับว่าทั้งคู่ต้องฝ่าฟันวิบากนี้ไปได้แล้วความสนุกของการไปทุ่งหญ้านะครับ MVP ไม่รู้ว่าหลายคนจะคิดเหมือนผมไหมผมยกให้คู่หมีหมีกูลี่นะครับคือนางเป็นคนที่แบบทำทุกอย่างเพื่อเจอน้องที่ถูกจับเอาไว้ครับแต่บทสรุปมันไม่พึงประสงค์มากนักสำหรับหมีหมีเองไม่น่าเชื่อว่าคู่นี้จะทำให้แอดเสียน้ำตาได้สมกับเป็นความรักของทุ่งหญ้านะครับแต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรักเรื่องนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวของแอดเลยแอดว่าคู่ของฮ่าวตูกับองค์หญิงเล่อเยียนอันเนี้ยจิ้นมากกว่าครับสมกับกระแสฮ่าวเยียนที่ทุกคนแบบเอ่ยถึงโมเมนต์เยอะกว่าคู่หลักซะอีกครับรู้ไหมว่าแอดเนี่ยร้องไห้กับฉากหลังจากฮ่าวตูสู้กับเสี่ยวเคอหานนะครับแล้วมีเล่อเยียนเนี่ยคอยดูแลนะครับรักษาบาดแผลให้ก็มีการแบบสารภาพรักกันนะแบบว่าแต่แปลกครับปกติไม่ค่อยร้องไห้กับโมเมนต์รักแบบนี้นะครับคือน้ำตามันไหลออกมาเลยแล้วเพลงของฮ่าวตูขึ้นนะครับมันติดหูจนถึงทุกวันนี้ครับฟังแทบทุกวันนะก็แปลเป็นไทยเป็นรักเดียวมิเสื่อมคลายนะครับเพลงขึ้นปุ๊บเรื่องราวเข้ามาในสมองเลยร้องไห้กับฉากรักครับท่านผู้ชมไม่เคยเป็นส่วนคู่ฉางเกอกับสุนนะครับก็ถือว่าเล่นกันได้ดีความรักมีอยู่เต็มอกอยู่แล้วไม่ต้องแสดงออกอะไรมากมายแต่ที่จะต้องบอกว่าเรื่องนี้ใช้เด็กๆเปลืองมากครับตายกันเยอะมากพี่น้องคือบางคนเนี่ยอยากกินข้าวสวยสักครั้งหนึ่งแม้แต่โอกาสนั้นยังไม่มีให้เขาได้กินนะครับเนี่ยถือว่าใช้เด็กเปลืองมากๆแต่ท่านอาของฉางเกอนะครับเป็นจักรพรรดิของ ดินแดนนี้ และเป็นคนที่ฆ่าพ่อแม่ของฉางเกอด้วย ตั้งแต่แรกแอดไม่เคยมองแกดีเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าติดกับภาพลักษณ์ของแก ในฐานะเสินเทียนสู้จากนางโจรครับคือเรื่องนั้นเนี่ยดูเลวจริงๆนะครับแต่เรื่องนี้เป็นคนดีตอนแรกไม่เชื่อเลยว่าแกจะดีแบบ 100%นะเพราะว่าหน้าแกนี่มีแบบความกลโกงอยู่นะครับเป็นคนที่แบบเหมือนจะเลวต้าเคอหานเนี่ยโอ้น่าสงสารนะภายหลังนะครับสรุปแล้วองค์ประกอบเรื่องนี้ดีทุกอย่างเพลงประกอบก็เพราะนะครับแล้วก็เดินเรื่องก็ไวไม่อืดอาดยืดยาดมาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับสู้กันเลยนางเอกฝ่าฟันวิบากกันเลย แล้วตัวละครเนี่ยคือทุกตัวดีเยี่ยมมากนะครับเพราะฉะนั้นแอดขอให้คะแนนกับเรื่องนี้เต็ม 10 ให้ 9 เลยนะครับ9/10ครับนะครับเกือบเต็มนะก็จะหักหน่อยตรงที่ฉากต่อสู้ที่แบบว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นนิยายมาก่อน แล้วก็เป็นมีอนิเมะหรือมังงะมาก่อน แต่ว่าพอมาเป็นซีรีส์เนี่ยก็นำการ์ตูนเข้ามาใส่ในฉากแบบต่อสู้ที่อลังการนะครับถ้าแบบต่อสู้กันจริงๆเนี่ยมันจะโหโคตรอินโคตรเต็ม10อะว่างั้นเถอะนะครับแต่ตัดตรงนี้แหละ1คะแนนนะขอตัดตรงนี้นะครับนั่นคือความรู้สึกส่วนตัวที่มีต่อสตรีหาญแห่งฉางเกอนะครับก็อย่าลืมไปติดตามรับชมได้ที่ VTV นะครับหากใครที่ชื่นชอบแนวนี้หรือชื่นชอบในตัวนักแสดงอยู่แล้วก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับและอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะให้ดูกันฟรีๆแล้วนะครับก็อย่าลืมโหลดแอปเข้ามาด้วยแล้วกันสำหรับ VTV นะครับนั่นคือเรื่องราวที่น่าประทับใจกับสตรีหาญแห่งฉางเกอหากคุณชอบใจอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ